I know I wanna, could you be the one?
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมนำพามาเยี่ยมชมที่ดินที่สวยแปลงหนึ่งนะครับ เนื้อที่ ห้าร้อย ตารางวานะครับ ติดคลองประปามหาสวัสดิ์นะครับ ตำบลบางแม่นาง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ แปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินอารมณ์แบบชิลๆธรรมชาติธรรมชาตินะ ผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ เพราะว่าบริบทที่ดินโดยรวมเนี่ยยังเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้าจากด้านนี้ได้เลยนะฮะ จากตรงปากซอยเข้ามาแค่ สองร้อย เมตรนะ แนวขอบเขตเริ่มต้นจากตรงนี้นะฮะ ส่วนภายในพื้นที่นะก็จะมีพืชแบบผสมผสานไว้นะ มีทั้งมะพร้าวน้ำหอมนะ มีต้นต้นกล้วยมะละกอต้นมะม่วงนะครับ ต้นอ้อยนะฮะ ก็ท่านเข้ามาเนี่ยก็คือเก็บผลผลิตได้เลยนะ ฝั่งนี้คือฝั่งตรงข้ามนะ จะเป็นคลองประปามหาสวัสดิ์นะ ได้บรรยากาศแบบธรรมชาติชิลๆริมคลองนะ ลมเย็นดีมากๆเลยนะครับ บริบทของที่ดินจะเป็นลักษณะร่องสวนนะครับ มีร่องน้ำแล้วก็มีปลูกพืชไว้ในคันดินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะร่องสวน พืชเขาน่าจะหลากหลายนะครับ แปลงนี้รังวัดสอบเขตไปเรียบร้อยแล้วนะ มีหลักหมุดหลักเขตชัดเจนนะ สองโฉนดติดกันนะ นี่คือแนวหลักหลักเขตแดนของที่ดินนะฮะ สองโฉนดติดกันรวมแล้ว ห้าร้อย ตารางวาพอดี มั่นใจได้เลยว่าซื้อที่ดินแปลงนี้ได้เนื้อที่ครบแน่นอนนะฮะ นี่คือแนวขอบเขตด้านขวามือนะ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของที่ดินแปลงนี้นะครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่าจะกว้างประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เมตรนะ ลึก เจ็ดสิบสาม เมตร ตรงนี้คือร่องน้ำในพื้นที่นะครับ ดินดีน้ำดีนะครับ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ เดี๋ยวทุกท่านดูพืชในพื้นที่นะก็การันตีความอุดมสมบูรณ์ได้เลยนะ พืชพันธุ์สวยงามนะ ใครที่ซื้อแปลงนี้ผมว่าคุ้มแน่นอนนะ เพราะว่า เข้ามาเก็บผลผลิตได้เลยฮะ ดูมะละกอต้นนี้สิฮะ อย่างดกเลยฮะ นั่นก็หมายความว่าดินในพื้นที่ดีมากๆ น้ำอุดมสมบูรณ์ มะพร้าวน้ำหอมก็อีกปีสองปีก็ได้เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว มีทั้งอ้อยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับทุกท่าน อันนี้คือฝั่ง ด้านข้างด้านขวาเรานะ เป็นที่ข้างเคียงนะ ไม่ใช่พื้นที่ของเรา ส่วนสถานที่ใกล้เคียงโซนนี้ก็จะมีโรงเรียนสามแยกบางคูรัดนะฮะ สี่ร้อย เมตร โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ สามจุดสาม กม.นะครับ ไปวัดพร้อมพลสุทธาวาสก็เป็นแค่ สอง กิโลเมตรนะครับ ตลาดบอยลิสุข สอง กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลดอนตะลุมพุก ห้าจุดเก้า กิโลเมตรนะ ไปโรงพยาบาลบางใหญ่อะก็ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนทิเบศร เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรนะ ส่วนท่านที่มาจากทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตมาถึงนี่ก็อยู่ที่ แปดจุดแปด กิโลเมตรนะ สถานี เอ็ม อาร์ ที บางใหญ่ก็ เจ็ดจุดเก้า กิโลเมตร ก็ใกล้ความเจริญนะมีทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็ห้างสรรพสินค้าใกล้เคียงนะฮะ อันนี้คือด้านหลังของที่ดินนะฮะในขอบเขตก็มาถึงเสาต้นเนี้ยมีเสาปูนเป็นหลักเขตชัดเจนนะฮะส่วนด้านหลังก็จะมาชนทุ่งนาแปลงใหญ่แปลงนี้มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะโซนก็มีบ้านอยู่หลายหลังนะฮะก็ถือว่ามีเพื่อนบ้านรอบทิศนะฮะนั่นฝั่งโน้นก็มีบ้านนะมีชุมชนคนอยู่อาศัยแต่ว่าก็ยังอาจจะยังไม่หนาแน่นนะฮะ แปลงนี้เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับหรือทำเป็นบ้านสวนนะครับเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือท่านที่กำลังมองหาที่ดินแปลงที่สวยริมคลองเพื่อทำเป็นร้านอาหารบรรยากาศชิลๆนะเข้ากับอารมณ์คนเมืองนะครับแปลงนี้เป็นโฉนดนะครับโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยเนื้อที่ห้าร้อยตารางวานะ ราคาขายตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาทั้งแปลงอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสน บาทราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับทุกท่านท่านใดสนใจลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ สอง หก แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ไลน์ ไอ ดี พี พี ดอท ลัคกี้ แล้วก็เลขหนึ่งหรือท่านจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะครับแฟนเพจขุนศรีขายที่ดินก็จะมีที่ดินอีกหลายแปลงให้ทุกท่านได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจ ครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ